กิจกรรมสืบเสาะอิสระแพนเค้กผักกาดขาว สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ เราจะมาดูกิจกรรมสืบเสาะของเด็กหญิงชยานิชแสงล่าค่ะ ว่าการลองกินผักกาดขาวครั้งแรกเป็นยังไงบ้าง วัตถุประสงค์ของงานนี้คือ หลังจากที่ได้สืบค้นข้อมูลของผักกาดขาว ผักที่เด็กๆไม่ชอบที่สุดได้ข้อมูลมาว่า ผักกาดขาวเป็นผักที่มีต้นกำเนิดในประเทศจีน รับประทานง่าย คนไทยนิยมนำผักกาดขาวมาทำอาหาร โดยใช้เป็นส่วนประกอบของแกงจืด สุกี้ ผัดผัก ผักกาดขาวมีสารอาหาร แร่ธาตุ วิตามินที่มีประโยชน์ต่อร่างกายหลายชนิด เช่น แมงกานีส โฟเลต ไฟเบอร์ วิตามิน เอ วิตามิน เค ฟีนอล การบริโภคผักกาดขาวจึงอาจช่วยลดความเสี่ยงโรคมะเร็ง และโรคหลอดเลือดหัวใจ รวมถึงช่วยส่งเสริมระบบภูมิคุ้มกันในร่างกายได้ หนูก็เลยอยากจะทดลองทำเมนูอาหารที่ทำจากผักกาดขาว แต่เมนูอาหารจากผักกาดขาวที่หนูจะทำต้องเป็นเมนูที่คนไม่ชอบผักกาดขาวที่สุดแบบหนูทานได้ เอาละก่อนจะเริ่มเมนู หนูต้องเก็บภาพกับผักกาดขาวซะหน่อยค่ะ สู้ค่ะ เมนูแรกที่หนูทดลองทำคือแพนเค้กผักกาดขาว มีขั้นตอนการทำดังนี้ค่ะ เริ่มจากการเตรียมผักกาดขาวเลยค่ะ นำบริเวณส่วนของใบที่เป็นสีเขียวๆนำไปต้มให้สุก ระหว่างที่รอผักกาดขาวสุก เรามาเตรียมแป้งกันเลยค่ะ ส่วนผสมของแป้งแพนเค้กได้แก่ แป้ง ไข่ไก่ และนมสดที่หาได้ง่ายๆมากๆค่ะ นำส่วนผสมทั้งหมดเทรวมกัน คนผสมให้เข้ากันเป็นเนื้อเดียวกัน ระหว่างที่เราผสมแป้ง หนูคิดว่าผักที่เราต้มไว้คงสุกได้ที่แล้ว นำผักกาดขาวที่สุกได้ที่มาสับให้ละเอียด เพื่อนำมาผสมลงในเนื้อแป้งที่เราเตรียมไว้นั่นเอง คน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 ให้แป้งกับผักกาดขาวผสมเป็นเนื้อเดียวกันเลยค่ะ หลังจากนั้นพักแป้งไว้สัก สิบห้า นาที ก่อนนำลงไปทอดนะคะ ระหว่างที่เรารอแป้งยังมีผักกาดขาวอีกส่วนหนึ่งที่เหลืออยู่ ส่วนที่เหลืออยู่นี้หนูจะทำผักกาดขาวเทมปุระค่ะ ไปเตรียมกันเลยค่ะ หั่นผักกาดขาวเป็นชิ้นพอดีคำค่ะ หนูจะหั่นเป็นแท่งยาวๆ พอหั่นเสร็จแล้ว เราก็ไปเตรียมแป้งทอดกรอบกันค่ะ นำแป้งอเนกประสงค์ผสมกับน้ำ หลังจากนั้นนำผักที่เราหั่นไว้ลงไปคลุกเคล้าให้เข้ากัน แล้วนำไปทอดได้เลยค่ะ ว้าว น่ากินมากๆเลย แพนเค้กผักกาดขาว ผักกาดขาวเทมปุระ และสุดท้ายแซนด์วิชแพนเค้กผักกาดขาว หนูสำรวจเพื่อนๆจำนวน สามสิบ คน ว่ามีใครชอบกินผัก และไม่ชอบกินผักกาดขาวบ้าง พบว่าเพื่อนๆ สิบเอ็ด คน ไม่ชอบกินผักกาดขาว และอีก สิบเก้า คนชอบกินค่ะ โอ้โห เมนูผักที่ไม่เหมือนการกินผักเลย มันอร่อยมากๆสำหรับหนูที่ไม่ชอบกินผักกาดขาวที่สุดค่ะ เยี่ยมไปเลย